ต้อนรับเข้าสู่channel Blue Phoenix ก็ภายใต้การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนในเวลานี้ หลักๆที่เรารู้กันอยู่มีอยู่แค่ 2 ประเทศนะครับผมที่เรื่องของการส่งอาวุธให้จะเป็นข่าวโด่งดัง นั่นก็คือสหรัฐและตุรกี 2 ประเทศนี้ ซึ่งในการจัดอันดับครั้งนี้ผมจะตัดทิ้งออกไปเลยนะ ดังนั้นผมจะนับเฉพาะประเทศที่เหลืออยู่ทั้งหมด และจะนับเฉพาะรายการที่มีการอนุมัติอย่างแน่นอนแล้วเท่านั้น หรือมีการส่งอาวุธเข้าไปให้ยูเครนไปแล้ว มันจะมีประเทศอะไรที่ช่วยประเทศยูเครน ประเทศผู้ถูกกระทำไปแล้วบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 11 ประเทศที่ส่งอาวุธช่วยเหลือยูเครนขนาดหนัก อันดับที่ 1 ประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็ถือว่าส่งเยอะพอสมควรเลยนะจำนวน 5 รายการ โดยรายการแรกนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าเนเธอร์แลนด์จะใจปล้ำส่งอาวุธชิ้นนี้มาให้แก่ยูเครนจำนวน 6 คัน อย่าง Panzer Howitzer 2000 ซึ่งมันก็เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ทันสมัยที่สุดระดับท็อปของโลกอีกหนึ่งคันในเวลานี้จากค่ายของ Rheinmetall ก็บริษัทเดียวกันกับที่ผลิตรถถัง Leopard 2 นั่นเองนะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิง การโหลดกระสุนทั้งหมดนะครับผมใช้ AI ในการจัดการทั้งหมดเลย จนทำให้ความเร็วของอัตราการยิงของมันสูงสุดถึง 13 นัดต่อนาทีเลยทีเดียวหนำซ้ำไม่ว่าจะเป็นหัวรบเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งหัวรบแบบขีปนาวุธ มันก็สามารถยิงด้วยปืนกระบอกนี้ได้ ถือว่าเป็นอาวุธที่ดูดีมากๆเลยนะ ชิ้นต่อไปเป็นยานเกราะต่อสู้ YPR 765 ที่ผลิตขึ้นมาด้วยเนเธอร์แลนด์เอง อันมีต้นแบบมาจาก M113 ยานเกราะของทางฝั่งสหรัฐนั่นแหละนะ แต่ในเวอร์ชั่นของเนเธอร์แลนด์พวกเขาใส่ปืนกลรบหนักเข้าไปด้วยสำหรับเป็นตัวทำเกมในแนวหน้า ซึ่งตอนนี้ยังไม่ยืนยันตัวเลขการส่งไปให้ยูเครนนะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่ที่แน่นอนคือส่งไปให้ยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาวุธชิ้นที่ 3 ต่อมาเป็นระบบเรดาร์แบบพกพาที่ดูด้วยตาเปล่าเราเนี่ย แม้จะดูเป็นขนาดเล็ก แต่ศักยภาพการค้นหามันไปได้ไกลกว่า 48 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว แล้วขึ้นชื่อว่าระบบเรดาร์มันสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ทุกรูปแบบเลยนะ แล้วจะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ แชร์ออกไปเป็นระบบ Data Link ซึ่งไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะหรือ UAV ทั้งในอากาศและบนภาคพื้นดิน มันก็สามารถตรวจจับได้ ซึ่งคลิปการโชว์ของเนี่ย แม้กระทั่งคนจับมือนะครับผมไอ้ระบบตัวนี้เนี่ย ก็ยังสามารถรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้ สแกนทะลุถึงภายในตัวตึกอาคารได้ โดยจะถูกจัดส่งให้ยูเครนจำนวน 2 ระบบ ชิ้นที่ 4 ต่อมาก็เป็นระบบเรดาร์ TPQ-36 ของค่ายสหรัฐจำนวน 5 ระบบนะ ซึ่งมันก็จะเป็นระบบตรวจจับ และติดตามหาตำแหน่งปืนใหญ่ปืนครก ระบบยิงจรวดอะไรต่างๆ เพื่อทำการโจมตีสวนกลับ และชิ้นสุดท้ายเป็นอาวุธชิ้นใหม่อีกแล้วนะ เรียกว่า UUV หรือแปลเป็นภาษาไทยนะครับผมคือยานใต้น้ำไร้คนขับ ซึ่งไอตัวนี้นะ การทำงานของมันคือการกำจัดทุ่นระเบิดและการวางทุ่นระเบิดใต้น้ำได้ ซึ่งในอดีตเนี่ยความสามารถนี้จะทำได้กับพวกเรือดำน้ำหรือเรือทุ่นระเบิดเท่านั้น แต่มันยุคนี้ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยี โลกของเราสามารถใช้ยานพาหนะไร้คนขับได้แล้ว ซึ่งกำลังจะถูกส่งไปให้ยูเครนจำนวน 2 ระบบ โอ้โห ยาวเลยประเทศแรก อันดับที่ 2 ประเทศโปแลนด์ส่งอาวุธเข้ามาจำนวน 6 รายการ โดยเราเริ่มต้นรายการแรกกันที่ FireEye มันก็เป็นโดรนสอดแนมที่ติดกล้องอินฟราเรดมีระบบกำหนดเป้าหมายด้วยเลเซอร์ เพื่อทำการล็อกเป้า และส่งตำแหน่งเป้าหมาย ให้ปืนใหญ่เข้าโจมตี ถูกส่งมาจำนวนเท่าไหร่ไม่ระบุจำนวนแต่ที่แน่นอนเลยคือถูกส่งมาให้กองทัพยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้ ตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนา รายการที่ 2 เป็นขีปนาวุธระยะสั้น R73 Archer ที่เป็นขีปนาวุธสำหรับใช้งานในเครื่องบินรบ โดยที่ลูกค้าของรัสเซียมากกว่า 30 ประเทศ ที่ใช้เครื่องบินรบตระกูลของรัสเซียอยู่ ก็จะใช้อาวุธกลางใหม่กลางเก่ารุ่นนี้อยู่ ซึ่งโปแลนด์หวังว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับผมจะถูกนำไปใช้กับเครื่องบินซู 27 และมิก 29 ที่ยูเครนใช้งานอยู่ในเวลานี้ โดยที่มันถูกส่งไปให้ยูเครนแล้วตั้งแต่ช่วงของการบุกรัสเซียวันแรกๆเลยนะจำนวน 100 ลูก รายการที่ 3 เป็นรถถัง T72 ในชื่อรุ่นที่มีชื่อว่า M1R ซึ่งมันเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยกองทัพโปแลนด์เอง ใช้เทคโนโลยีของโปแลนด์พัฒนา ซึ่งอัปเกรดในเรื่องของกล้องมองภาพด้วยความร้อนอุปกรณ์การมองแบบใหม่ของพลปืน แล้วก็ฟังก์ชันระบบบางอย่างเกี่ยวกับการสื่อสารเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนเกราะป้องกันก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ตัวเกราะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนัก เห็นเนื้อเห็นหนังล้วนๆเลย ซึ่งตามการรายงานว่ากันว่ามันก็ถูกส่งไปแล้วไม่ต่ำกว่า 100 คัน อันดับที่ 4 BMP-1 มันเป็นยานเกราะต่อสู้สะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นเก่ายุค 60 ที่ติดมาเพียงแค่ปืนกลรบ ถูกส่งมาให้ยูเครนจำนวนกี่คันไม่ได้ระบุไว้นะ รายการที่ 5 เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่มีชื่อว่ากอดิสกาโดยรุ่นที่ถูกส่งให้ยูเครน มันก็เป็นรุ่นที่ผลิตในโปแลนด์เอง ซึ่งนี่มันหมายความว่าเทคโนโลยีทั้งหมดก็ถือว่าเป็นของใหม่ โปแลนด์เคลมมาว่าระบบคอมพิวเตอร์ ระบบดิจิตอลการทำงานซอฟต์แวร์ ใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย ซึ่งมันก็ถูกส่งมาให้กับยูเครนจำนวนไม่ต่ำกว่า 20 คันไปแล้วจากการช่วยเหลือครั้งล่าสุด และชิ้นสุดท้ายอันดับที่ 6 เป็นระบบยิงจรวดแกร็บ BM21 สุดโด่งดังยุคสมัยสหภาพโซเวียตจำนวนไม่ต่ำกว่า 20 ระบบ ซึ่งมันก็เป็นล็อตล่าสุดเช่นกันที่ถูกส่งไปให้ยูเครน
Are you a giver or a user? Are you a winner or a loser? And I said that I would never back.
อันดับที่ 3 ประเทศเดนมาร์กก็ส่ง UAV สอดแนมที่มีชื่อว่าไฮดันจำนวน 25 ลำ เป็น UAV สอดแนมธรรมดาธรรมดานะ ที่สามารถออกปฏิบัติการได้ในระยะ 25 กิโลเมตร ยาวนานสูงสุด 2 ชั่วโมง และเดนมาร์ก confirm มาว่าระบบรักษาความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลนั้น อยู่ในระดับที่โคตรจะสูงเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ประเทศสโลวาเกีย ส่งระบบป้องกันภัยอากาศที่มีชื่อว่า S-300 รุ่น PMU ไปจำนวน 1 ระบบ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผม ไอ้รถยิงขีปนาวุธเนี่ยก็ธรรมดาทั่วๆไปเลย สามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะไกลสุด 150 กิโลเมตร แต่ความพิเศษของไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันอยู่ที่ระบบเรดาร์ตรวจจับนะ ซึ่งนอกจากมันจะสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตรแล้ว มันยังสามารถตรวจจับได้พร้อมกันทีเดียวมากถึง 200 เป้าหมาย และติดตามการโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันทีเดียว 12 เป้าหมาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเทคโนโลยีในปี 1993 ที่มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรก อันดับที่ 5 สาธารณรัฐเช็กส่งอาวุธมาให้จำนวน 8 รายการถือว่าเยอะมาก โดยตัวแรกเป็นระบบป้องกันภัยอากาศ Strela 10 รุ่น M ที่ถูกปรับปรุงให้มี AI ในการช่วยกำหนดเป้าหมายด้วยเลเซอร์และภาพการจับความเคลื่อนไหว กล้องถ่ายภาพความร้อน เข้ามาเสริมกับระบบเรดาร์ แถมขีปนาวุธก็ถูกอัปเกรดให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้น โดยที่มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 10 กิโลเมตร สูงเหนือพื้นดิน 5 กิโลเมตร ซึ่งถูกส่งไปจำนวนเท่าไหร่ไม่ระบุจำนวน รายการที่ 2 เป็นรถถัง T-72 รุ่น M อีกแล้วนะเหมือนกับรถถังรุ่นเดียวกันกับที่โปแลนด์ส่งไป ก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรจำนวน 12 คัน รายการที่ 3 เป็นยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก BVP-1 ที่ผลิตด้วยสาธารณรัฐเช็กเอง อันอ้างอิงมาจากเทคโนโลยีของรัสเซียในปี 1966 ที่ติดปืนกลรบหนัก ซึ่งมันก็ถูกส่งไปให้ยูเครนจำนวนไม่น้อยกว่า 5 คัน รายการที่ 4 ต่อมาเป็นยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกชื่อ PBV รุ่น 501A ที่เช็กพัฒนาขึ้นมาแต่ในรอบนี้มันเป็นเทคโนโลยีการอัปเกรดในช่วงยุคปี 2000 ที่ได้ติดปืนใหญ่ขนาด 73 มิลลิเมตรเข้ามาแทนพร้อมกับความสามารถในการยิงขีปนาวุธแบบนำวิถีได้ ซึ่งนี่ระบบเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารระบบดับเพลิงอัตโนมัติไฟส่องสว่าง ว่ากันว่ามันได้มาตรฐานตามที่กองทัพนาโต้ได้ทำการรับรองไว้ ซึ่งมันถูกจัดส่งมาให้ยูเครนแล้วจำนวนมากถึง 56 คันเลยทีเดียว รายการที่ 5 เป็นปืนใหญ่ลากจูงนะ แต่ว่าไม่ได้มีการระบุข้อมูลว่าเป็นรุ่นไหนส่งไปให้จำนวนเท่าไหร่ดังนั้นขอข้ามไปเลยละกัน รายการที่ 6 เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่มีชื่อสุดน่ารักว่าดาอัน อันถูกสร้างขึ้นด้วยเช็คอีกแล้วนะ ตั้งแต่ยุคปี 80 ซึ่งด้วยความที่มันมีความเก่าพอสมควร มันจึงมีเพียงแค่ระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติเข้ามาให้เท่านั้นไม่มีระบบ AI ช่วยกำหนดเป้าหมาย ยังต้องใช้คนในการควบคุม โดยที่ตัวปืนมีศักยภาพโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลสูงสุด 20 กิโลเมตร แล้วมันถูกส่งไปให้ยูเครนในเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้จำนวนไม่ต่ำกว่า 20 ระบบ รายการที่ 7 ต่อมานะครับผมก็ยังเป็นปืนในอัตราจรที่มีชื่อว่ากรอสดิซ่าซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยียุคสมัยสหภาพโซเวียตเก่าอีกแล้วปี 1972 ซึ่งแน่นอนแล้วว่าอายุขนาดนี้เนี่ยระบบทุกอย่างในการใช้งานก็ต้องใช้แรงมนุษย์ โดยที่มันถูกส่งมาให้ยูเครนจำนวนเท่าไหร่ไม่มีการระบุตัวเลขนะ และรายการสุดท้ายอันดับที่ 8 เป็นระบบยิงจรวด RM70 ซึ่งหากเป็นของใหม่เนี่ยก็จะมีระบบกำหนดเป้าหมายการทำงานด้วย AI เข้ามาให้ แต่หากเป็นรุ่นเก่าก็ยังต้องใช้แรงมนุษย์ในการทำงานแบบทั่วไป มันมีอัตราการยิงโจมตีไกลสูงสุด 20 กิโลเมตร และถูกส่งไปให้ยูเครนเยอะมากจำนวน 20 ระบบ ถือว่าช่วยเหลือเยอะจริงๆเลยนะสำหรับสาธารณรัฐเช็ก อันดับที่ 6 ประเทศอังกฤษ และสไตล์เมืองผู้ดีต้องบอกเลยว่าทั้ง 9 รายการที่ส่งไปน่าสนใจทุกตัวเลย โดยไปที่รายการแรก มันเป็นระบบป้องกันภัยอากาศที่มีชื่อว่า Stormer SVM หน้าตาสุดเท่เทคโนโลยีในยุคปี 90 โดยที่ขีปนาวุธนะครับ มันมีพิสัยในการป้องกันภัยทางอากาศได้ในระยะ 5 กิโลเมตร สูงเหนือพื้นดิน 1 กิโลเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำเลยนะ รายการที่ 2 เป็นโดรนนะ แต่ว่าไม่ได้มีการระบุแบรนด์หรือระบุตัวเลขที่ส่งไปให้ยูเครนก็ขอข้ามไปอีกเช่นกัน รายการที่ 3 ต่อมาเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ Sea Spear ซึ่งมันใช้ได้กับเครื่องบินรบแล้วก็เรือรบนะ อันถูกสร้างขึ้นมาโดยเทคโนโลยีขนาดแท้ของสหราชอาณาจักร มันมีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 20 กิโลเมตร และถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งตัวที่ถูกพิสูจน์มาแล้วในสงครามอัฟกานิสถาน รายการที่ 4 เป็นยานเกราะลำเลียงพล FV-103 Spartan ที่ติดปืนกลรบมาให้ อันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปลายปียุค 70 ปัจจุบันถูกส่งไปให้ยูเครนเท่าไหร่ยังไม่มีการระบุจำนวนนะ รายการที่ 5 เป็นรถหุ้มเกราะคุณภาพสูงจากฝีมือของอังกฤษที่มีชื่อว่า Mastiff 2 ซึ่งเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามันกับในสงครามอัฟกานิสถาน ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือเรื่องของตัวเกราะที่ป้องกันระเบิดแสวงเครื่องได้ดีมาก อันมาพร้อมกับระบบดับเพลิงอัตโนมัติในตัว และระบบอาวุธนั้นหากดีขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นปืนกลรบที่ควบคุมได้จากระยะไกลบนหลังคารถนั่นเอง และในรายการที่ 6 ต่อมาเป็นรถหุ้มเกราะ Wolfhound แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าอังกฤษจะส่งรถหุ้มเกราะคันนี้ไปให้ ถึงหน้าตามันจะเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ แต่รุ่นนี้พิเศษอย่างมากคือมีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติมาให้ ด้วยใช้ AI ไม่ต้องเปลืองแรงให้ต้องขับเอง และระบบหลาย ๆ อย่างบนรถเนี่ยใช้ AI ในการทำงานควบคุมร่วมกับมนุษย์ อันนี้ถือว่าเป็นของดีจริง ๆ นะครับผม ยอมใจอังกฤษเลยที่ส่งไปให้ยูเครนนะ รายการที่ 7 เราก็ยังอยู่กันต่อที่รถหุ้มเกราะที่มีชื่อว่าฮันกี้แต่มาในครั้งนี้เป็นรถหุ้มเกราะขนาดเล็กนะ ที่หน้าตาเหมือนรถฮัมวี่เลย ตัวรถมันเป็นการผลิตโดยเวอร์ชั่นของอังกฤษและเทคโนโลยีปี 2000 แล้วก็ธรรมดาของตัวรถนะ รถเนี่ยก็มีการติดป้อมปืนไว้ข้างบนหลังคารถได้ รายการที่ 8 เป็นปืนใหญ่ลากจูงรุ่นเก่า M198 ที่ถูกใช้งานกันมาตั้งแต่ยุค 80 ผู้ผลิตจากค่ายของสหรัฐ ซึ่งรุ่นพัฒนาสูงสุดเนี่ยไอตัวปืนนี้ถือว่ายิงกระสุนได้หลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธหรือแบบเจาะเกราะ และท้ายที่สุดรายการที่ 9 เป็นปืนใหญ่ไม่ระบุแบรนด์ไม่ระบุจำนวนนะ ที่กำลังมีสถานะว่ากำลังจะถูกจัดส่งไปแล้วในเวลานี้
Yeah, I got a shot and I ain't stopping, no.
อันดับที่ 7 ออสเตรเลีย มีการส่งอาวุธไปให้ยูเครนจำนวน 2 รายการนะ โดยเริ่มที่รายการแรกเป็นรถหุ้มเกราะลำเลียงพลยุคใหม่ Bushmaster ปลายปี 90 ที่ผลิตด้วยฝีมือของออสเตรเลียเอง แล้วแน่นอนว่าตัวรถเนี่ยมีเกราะที่ดีมากเลย สามารถป้องกันระเบิดแสวงเครื่องและอาวุธเบาต่างๆ ได้ดี ส่วนระบบอาวุธหากดีขึ้นมาหน่อยก็จะสามารถติดตั้งปืนกลรบ AI บนหลังคารถได้ ซึ่งมันถูกส่งไปให้ยูเครนจำนวน 20 คัน รายการที่ 2 ของออสเตรเลียเป็นระบบเรดาร์นะที่ไม่ระบุแบรนด์และไม่ระบุจำนวนดังนั้นขอไม่พูดถึงอะไรละกัน ตัวที่ทั้งหมดถูกส่งมาให้ยูเครนแล้วเมื่อเดือนเมษายนนี้เองนะครับผม อันดับที่ 8 ประเทศสเปน ส่งรถหุ้มเกราะนิยาล่าไปให้ยูเครนจำนวน 1 คัน โดยแม้มันจะขึ้นชื่อว่าเป็นรถหุ้มเกราะนะครับผมแต่ศักยภาพการรบเนี่ยไว้ใช้สำหรับการทำสงครามเลย แต่มันถูกใช้เป็นรถหุ้มเกราะพยาบาลนะ ที่เทคโนโลยีการผลิตเกิดขึ้นในประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งมันก็มีความคงทนสามารถป้องกันอาวุธขนาดเล็กๆได้ ส่วนด้านล่างของตัวรถก็แน่นหนา ป้องกันระเบิดแสวงเครื่องดีๆ
Yeah, it's
อันดับที่ 9 ประเทศเอสโตเนียส่งปืนใหญ่ D30 ให้ยูเครนจำนวน 9 กระบอก โดยปืนใหญ่ที่ส่งไปให้นี้ก็เป็นรุ่นแรกเลยนะครับผมเทคโนโลยียุคสมัยสหภาพโซเวียตปี 60 ซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีทั้งหมดต้องใช้แรงมนุษย์ในการจัดการการต่อสู้ โดยที่มันถูกส่งไปให้ยูเครนตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว
With a few thoughts, 'cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop.
อันดับที่ 10 ประเทศแคนาดา ส่งปืนใหญ่ M77 ไปให้จำนวน 4 กระบอก ซึ่งนี่ก็เป็นปืนใหญ่ศักยภาพสูงที่มีต้นกำเนิดมาจากอังกฤษ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเวอร์ชันของการผลิตจะเป็นสหรัฐหรือว่าอังกฤษนะ โดยหากเป็นรุ่นที่ดี มันก็จะมีระบบ AI ในการช่วยกำหนดเป้าหมายสำหรับการยิงโจมตีมาให้ด้วย
I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she home. It's shit talk to close. I ain't stopping though, it's hip hop.
อันดับที่ 11 ประเทศฝรั่งเศสได้ส่งปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าเป็นจำนวน 12 ระบบ ก็คนไทยบ้านเราน่าจะรู้จักปืนใหญ่อัตราจรตัวนี้ดีนะ เพราะบ้านเราก็มีใช้งานอยู่ ซึ่งความพิเศษของมันก็คือความทันสมัยที่ใช้เทคโนโลยีของฝรั่งเศสด้วยการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมอัตโนมัติอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งศักยภาพของมันกระสุนปืนเนี่ยสามารถยิงไปได้ไกลกว่า 50 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งมีรายงานล่าสุดว่าทหารยูเครนเพิ่งได้ส่งทหารไปรับการฝึกใช้งานมันเมื่อ 22 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะและนี่คือบรรดาประเทศทั้งหลายที่ส่งอาวุธช่วยเหลือให้แก่ยูเครน ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมก็มีอีกหลายประเทศเลยนะที่ช่วยเหลือเป็นเงินสนับสนุน แต่ผมขอพูดถึงเรื่องอาวุธหลักๆแล้วกัน ซึ่งสาเหตุก็อย่างที่เรารู้กันว่าหลายๆประเทศไม่กล้าส่งอาวุธทันสมัยหรือชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ยูเครนเนี่ยก็เพราะว่ากลัวอาจจะเกิดความขัดแย้งกับรัสเซียในภายภาคหน้าได้ ก็ขอเอาใจช่วยยูเครนต่อไปละกัน และหากอาวุธชิ้นไหนผมไม่ได้ระบุจำนวนที่ถูกส่งออกไปให้แก่ยูเครน แสดงว่าอาวุธชิ้นนั้นนะครับผมยังไม่ได้มีการระบุจำนวนที่แน่ชัดบอกออกมานะ เรื่องหน้าเราจะไปพบกับอะไรให้ทุกๆคนกดไลค์กด Subscribe ช่องติดตามไว้ได้เลยนะ ส่วนตัวผมนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies. I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present. Don't let your dreams stop, 'cause dreaming is a blessing.
Yeah, they doubt me all the same. Told me I won't make a name, but it's not about the fame. It's about keeping me sane. So I stay within my lane. Feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. Yeah. So let me break it all down for you.